เราไปกับผมแมทธิวที่ช่องแปดมวยไทยซุปเปอร์แชมป์ครับคู่หกของเราครับคู่เอกร่วมเป็นการพบกันในพิกัดน้ำหนัก หกสิบหก กิโลกรัมระหว่างโปแลนด์และประเทศไทยครับ Our first fighter from the blue corner with a record of forty-two fights and thirty-two wins from Poland, give it up for Oskar Siegert. อายุ ยี่สิบสาม ปีครับชกมาแล้ว สี่สิบสอง ไฟต์จากประเทศโปแลนด์ครับ วันนี้มาแฟนๆของเขามาเพียบเลยฮะมาเชียร์หนุ่มคนนี้ครับนี่คือออสการ์ซิกา และคู่ชกของเขามุมแดงครับจากนครราชสีมาประเทศไทยครับอายุ ยี่สิบสอง ปีครับคนนี้ออกอาวุธแบบรวดเร็วแน่นอนฮะเราได้พบกับฝีมือของเขาไปหลายครั้งแล้ววันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับชกมาแล้ว เจ็ดสิบ ไฟต์ชนะ ห้าสิบ และเสมอหนึ่ง ขอเสียงปรบมือให้พลังพลซุปเปอร์มวย from Thailand. twenty-two years of age from Nakhon Ratchasima, Thailand. This is Phalangphol Supermuay. และกรรมการบนเวทีครับคุณสราวุธพรหมคง
มาถึงคู่เอกร่วมในรายการครับพิกัดน้ำหนัก หกสิบหก กิโลกรัมครับนักมวยมุมแดงพลังพลซุปเปอร์มวยพบกับนักมวยจากโปแลนด์ครับออสการ์ซีเกิร์ตมุมน้ำเงินครับ
ก็อยู่ในทีมงานของท่านนายกสมชาติเดชดอนนะครับ ล่าสุดก็เป็นสีเสื้อสิทธิรัชยาเดชดอนครับวัย ยี่สิบสอง ปีครับทางด้านของพลังพล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบ ครั้งชนะ ห้าสิบ แพ้ สิบเก้า เสมอหนึ่งครับพี่น้องชาวคอนบุรีใต้พี่น้องชาวโคราชส่งใจเชียร์ครับ
ส่วนมุมน้ำเงินนะครับโอ้โหเมื่อสักครู่นะครับกองเชียร์โปรสกานี่หลังมุมน้ำเงินเต็มเปี่ยมมาเลยครับก็คือออสการ์ซีเกิร์ตครับอายุ ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรต่อยมาแล้ว สี่สิบสอง ครั้งชนะ สามสิบสอง แพ้ สิบ ครับซ้อมอยู่ที่ค่ายศิษย์สองพี่น้องจังหวัดภูเก็ตครับ
แม่ เสียงกระซิบวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่ผ่านมายังอึ้งหูอยู่นะครับ บรรยากาศสนุกตื่นเต้นเร้าใจจริงๆครับมวยใหญ่มวยยักษ์ อ่ะติดตามนะครับทุกวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที มาดูคู่นี้ครับพลังพล ซุปเปอร์มวยหรือว่าพลังพลสิทธิจิรยัตจิรัชยาเดชดอนนะครับคนเดียวกันนะครับ ตัวแทนจากคอนบุรีใต้โคราช ขอแรงใจพี่น้องชาวอีสานทั้งหมดครับ ช่วยกันส่งใจแรงเชียร์เด็กคนนี้ครับอนาคตไกลครับแต่ว่าดูครับจะต้านความแข็งแรงของนักมวยจากโปแลนด์ได้หรือเปล่าลูกศิษย์ของเก้าล้านเล็กเก้าวิชิตนะครับ วันนี้มายืนอยู่หลังมุมน้ำเงินครับเก้าล้านเล็กเก้าวิชิตนี่เป็นนักมวยที่แสดงมวยโบราณนี่ได้เก่งมากอีกคนหนึ่งครับอยู่หลังมุมน้ำเงินนะครับ
ค่ายสี่สองพี่น้องภูเก็ตนี่ก็ถือว่าแหมนักมวยแต่ละคนนี่มานี่แข็งโป๊กทั้งนั้นนะครับ
ครับ
รวมถึงคนนี้ครับออสการ์ซีเกิร์ตครับ วันนี้ขนกองเชียร์ชาวโปแลนด์หรือว่าโปสกามาเต็มเลยครับ
ที่นี่ของจริงฝรั่งของแท้นะครับ มาแบบเปี่ยมไปด้วยศักยภาพเพราะฉะนั้นคนไทยต้องแกร่งจริงๆครับ ไม่ใช่นึกสนุกสนุกคิดว่าเอาฝรั่งมาเตะเล่นๆไม่ใช่นะครับไม่ใช่นโยบายของผู้บริหารช่องแปดดูบรรยากาศเสียงเชียร์ของชาวโปแลนด์ครับ สีเสื้อศิษย์สองพี่น้องภูเก็ต นั่นแหละครับเก้าล้านเล็กครับขึ้นไปถอดมงคลให้กับทางด้านของ นักมวยจากโปแลนด์ส่วนมุมน้ำเงินนั้นทนาย ไม่ใช่ทนายเจริญครับทางด้านของตัวแทนของทนายทนายกสมชาติเดชดอนครับขึ้นไปถอดมงคลให้ ลูกพี่ของพลังพลโดยแท้นะครับ เป่าบอยครับบนเวทีสราวุธพรหมพงศ์ มาคึกคักครับหลังมุมน้ำเงิน ดูคู่นี้ครับจะเกิดอะไรขึ้นครับคุณมารุตครับ
แม่ถ้าหลับ
หกสิบหกกิโลกรัม
ถ้าหลับตาดูนี่นึกว่าดูบอลเลยนะครับกองเชียร์นี่เสียงไม่ยังกระเชียร์บอลเลยครับ
เป็นสีสันของข้างสังเวียนนะครับชาวต่างชาติเขาอย่างนี้ครับยืนปรบมือยืนร้องเพลง พลังพลนั้นซ้ายทั้งแถบครับซ้ายคอนบุรีใต้ โอ้โหโปแลนด์ครับมาดุเลยครับ แม่ทรงผมนี่สะอาดสะอ้านเลยครับ วัยยี่สิบสามเรายี่สิบสอง โอ้โหหน้าตาผิวพรรณดูครับดุดันเหลือเกิน
วันนี้ดูแล้วไม่ธรรมดาแน่นอนครับออสการ์ซิเคิร์โดนหักลูกนี้ครับยังไม่ล้มครับ พลังพลนี่ได้ลูกเก๋านะครับ ประสบการณ์มวยเพียบ วางขวา ซิเกิร์ตครับ พยายาม เหน็บเข่า แหม่ประกบตีได้สวยๆครับโดนหักล้มลงไป
นี่ภาษามวยเขาว่าเหลี่ยมตัวกระดูกมวยครับ แต่ว่าที่นี่ไม่มีนะครับลูกกระชากลูกหักล้มไม่มีคะแนนครับ แม่หน้าอกเป็นนกฮูกโอ้ยสับซ้ายครับพลังพล ซ้ายทั้งแถบครับ เคยมาหายใจแล้วครั้งหนึ่ง มีชนะมีเสมอครับพลังพล เที่ยวที่แล้วนี่ถอยปุเลงปุเลงครับเป็นบทเรียนสอนใจมาที่นี่ประเภทมอเตอร์ไซค์ครับไปข้างหน้าอย่างเดียว
นั่นแหละครับวางแข้งครับ ต้องขยันออกครับมาที่นี่
อ้าวอ้าวโปแลนด์สวนแล้วโปแลนด์สวนโคราชแล้วครับ โปแลนด์สวนคอนบุรีใต้อ้าวอย่านิ่งนะ โดนไปหนวดกระดิกแล้วครับคุณมารุต
อ่าออสการ์ซิเคิลครับหมัดขวายาวๆ เอาละครับเริ่มออกขู่แล้วครับพลังพล
ถ้าขึ้นชื่อว่าศิษย์สองพี่น้องไม่มีหมูครับ ฝรั่งแข็งๆทั้งนั้น คุณทิมนี่ไม่ปล่อยมาง่ายๆครับ
โอ้โห
มนฤทธิ์สิทธิ์พ่อแดงอย่างนี้เปี่ยมไปด้วยคุณภาพครับศิษย์สองพี่น้อง นี่สาขาอยู่ที่ภูเก็ตนะครับโอ้จิ้มขวาครับพลังพล โอ้ดูเสียงเชียร์โปแลนด์โปแลนด์โปแลนด์ครับ น่าจะเป็นคู่ดวลด่วนครับดวลเดือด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 
โอ้โหดูครับเสียงดังจริงๆครับโปสก้าครับโปสก้า
นี่แหละครับ กระตุ้นนักมวยให้มีพลังฮึกเหิมนะครับ อ่าครับดูซ้ายพลังพลจะเตะอยู่ไม่อยู่
อือหือ
ไม่มีกลัวต้นตำรับด้วยนะครับ
ออสการ์ซีเกิร์นี่ก็ ไม่กลัวครับ บีบยัน
ชกไปก็ยิ้มไปครับมีความสุขกับวิชาชีพครับ เตะชาวบ้านได้สตังค์แล้วก็ถูกกฎหมายด้วยครับวิชามวยไทย นั่นครับจิ้มขวาต่อยขวาจิ้มซ้ายต่อยซ้ายมาเป็นหนูถีบจักรเลยครับ
โอ้ออกที่ออกเป็นชุดเลยครับออสการ์ซีเกิร์ต
ต้องชิงออกก่อนนะครับพลังพล ไปรอจังหวะสองนี่ไม่ทันเขานะครับนะครับเขาชิงขวาก่อนครับ โอ้โหโดนเยอะๆไม่ดีนะครับ สะสมความเจ็บปวดไม่ดีต้องชิงออกก่อนครับ
แม่รับเยอะครับทางด้านของพลังพลครับ ถีบยันครับหมดยกที่หนึ่ง คู่เอกร่วมในวันนี้นะครับพลังพลซุปเปอร์มวยกับออสการ์ซีเกิร์ตครับ
ดูหางคิ้วด้านซ้ายบวมบวมปูดไปแล้วครับพลังพล สิทธิจิราชยาเดชดอนนะครับดูครับนี่ครับโดนศอกเข้าไปดอกนี้ครับ หางคิ้วซ้ายนั้นบวมเป็นลูกมะนาวแล้วนะครับ ยังไม่แตกครับนี่ครับเขาชิงออกก่อนครับเตะขวาต่อยขวา ขณะที่เราซ้ายนั้นช้ากว่าเขาครับยกแรก เดี๋ยวดูการแก้เกมครับ หันต้นขาเสียบซ้าย โอ้โหแข็งแรงจริงๆครับโปแลนด์รายนี้ ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ มวยไทยก้องโลกครับไปครบทุกทวีปแล้ว
ยกสองนี่เชื่อว่าน่าจะเดือดกว่ายกแรกครับดูครับดูการแก้เกมของพี่เลี้ยงของพลังพล
แม่คึกคักจริงๆครับวันนี้ สนามมวยชั่วคราวถนนพระอาทิตย์ สุดๆไปเลยครับอยู่กับช่องแปดครับกฎหมายเลขยี่สิบเจ็ด ลุ้นกันต่อยกสอง
นั่นแหละครับต้องชิงออกก่อนครับพลังพลครับ อ้าวโดนศอกครับโดนศอกของนายออสการ์ซีเกิร์ตเข้าไป อือหือดึงหลบไม่พ้นครับแข้งขวา
แม่ไปเป็น พ่อบุญรับบนเวทีนี่ไม่ดีแน่นะครับ สตังค์รับเยอะๆไม่เป็นไรครับหมัดเท้าเข่าศอกรับเยอะๆเดี๋ยวสลบเหมือดนะครับ ซ้ายกับขวาข้อสำคัญต้องชิงออกให้แม่นครับ เตะแล้วอย่าคาไว้ เตะแล้วดึงมาป้องกันตัวเร็วๆครับ ต้องคิดเร็วทำเร็วกว่านี้แล้วครับพลังพล
โอ้ดูครับดูเขาควบตีครับออสการ์ซีเกิร์ต วางซ้ายครับ ต้องออกเยอะๆต้องออกแม่นๆครับพลังพล โอ้โหดูเขาเบิ้ลแข้งขวาคืน วงในวงในโอ้โหออสการ์ซิเกิร์ตชิงตีก่อนครับ
แล้วเป็นทุกลูกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอกวงในครับ ครบเครื่องนะโปแลนด์รายนี้ แม่หนุ่มแน่นห้าวหาญด้วย อยู่ที่ซ้ายพลังพลแล้วครับ ถ้าประหยัดก็ยุ่งนะครับถ้าไม่ประหยัดก็สนุกครับ
วงในก็มีศอกมีเข่าครับออสการ์ซิเกิร์ตโดนเททิ้ง ลุกขึ้นมา ว่ากันต่อ เสียบในครับโอ้เสียบฟรีเลยครับลูกนี้ ฝันศอกวืด
แม่ทีต่อทีนี่เขาแรงกว่าแล้วนะครับ ไปยืนยิ้มสู้ยืนหายใจทิ้งนี่ไม่เกิดประโยชน์แน่ครับพลังพลเอาโดนขวางแล้วโดนทีอีกแล้ว เอาละครับจะเข้ายังไงดีครับยังไม่ถึงตัวครับนาทีนี้ เจาะล่างเอา ต้องเดินแล้วนะครับไม่เดินไม่ได้ครับไม่ชิงเดินนี่เขาสวนเราก่อนครับ
โอ้โหชิงเดินก่อนนะครับออสการ์ซิเกิร์ต เดินเขาติดตัวครับและสำคัญครับอาวุธออกตลอดครับนักมวยโปแลนด์รายนี้
ขยันด้วยนะครับ หน้าตาทรงผมสะอาดสะอ้านหน้าตาสดชื่นครับเป็นนักกีฬา ต้องอย่างนี้แหละครับ โอ้ชาวต่างชาติครับ ลุ้นเสียวตัวโก่งเลยครับ
แหมต่อยมาซ้ายคล่อมไปครับพลังพล ไม่เดินเข้าหานี่ไม่ได้ครับ
โอ้ ไม่รู้แกคิดอะไรอยู่ครับพลังพล แม่แถวคอนบุรีนี่ สวนอ้อยไร่อ้อยเยอะเลยนะครับคิดถึงสาวไร่อ้อยหรือเปล่าครับ ไม่มีประโยชน์แล้วครับโอ้ขาซ้ายเหมือนจะเจ็บหรือเปล่าครับ โอ้ยเผลอๆโดนน็อกเลยนะครับแบบนี้ ไปขยโยกขยเยกยางแตกแล้วครับ จัดหนักแล้วครับโปแลนด์จัดหนักแล้ว
โอ้โหตอนนี้ครับรับอย่างเดียวครับพลังพลครับอีกสิบกว่าวินาทีครับรอดมายกนี้โดนเข่าไปแล้วครับ
โอ้ยไม่ไหวครับ เหมือนข้อเท้าซ้ายจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับโดนนับเลยครับ หนึ่งนับหนึ่งแต้มนะครับเสียหนึ่งแต้มเอาละครับ แต่ว่าเวลาที่เหลือครับ ผ่านสองยกเสียหนึ่งแต้มครับเดี๋ยวกลับมา
โอ้โหดูครับ นี่ครับทางด้านของพลังพลครับโดนไปหนึ่งนับครับในช่วงปลายยกที่สอง ในขณะที่กองเชียร์ของมุมน้ำเงินครับ ออสการ์ซีเกิร์ตแรงจริงๆครับ เอาละครับไปชมภาพช้ายกที่สอง
เป็นเรื่องของจิตวิทยานะครับดูไฮไลท์ก่อนนะครับภาพช้าๆชัดๆครับ โอ้ไปรับเยอะครับทางด้านของพลังพลนี่ครับ มาทั้งบนทั้งล่างครับ สองตัวตรงสามตัวตรงครับมาหมดเลยครับ ปิดบนล่างมาปิดมาขึ้นบนครับ โอ้โหนะครับไปออกอาการให้เห็นด้วยครับนี่ครับเสียบซ้ายเข้าไป เปรี้ยไปเลยครับ โอ้น่ากลัวครับโปแลนด์รายนี้ครบเครื่องครับออสการ์ซีเกรลครับ จากศิษย์สองพี่น้องภูเก็ต อ่าครับเดี๋ยวดูครับจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้หรือเปล่า
เอาละครับยกสุดท้ายครับพลังพลซุปเปอร์มวยกับออสการ์ซีเกิร์ตจากโปแลนด์
แม่ยางกันฟันครับลืมยางกันฟันแล้วครับต้องสวมนะครับไม่ได้นะครับ ฟันไปกระแทกลิ้นนี่เผลอๆลิ้นขาดได้ต้องสวมนะครับเป็นการ save อันตรายเป็นกฎหมายมวยด้วย ยกสุดท้ายสามนาทีทอง จะพลิกสถานการณ์กลับมาได้หรือเปล่า
เอาละครับต้องเดินหน้าต่อยครับพลังพลครับ อือหือเขากระดักสวยๆเหมือนกันครับ ออสการ์ซีเกิร์ต เจาะล่างก่อนครับเจาะล่างไปก่อน แหมแต่อาวุธจุกจิกครับ นักมวยโปแลนด์รายนี้
โอ้แล้วเขาก็กล้าออกนะครับดูครับ ลูกลักต่อยลูกฉกลูกเตะวางแข้ง จับตาดูให้ดีครับเด็กคนนี้ครับ ยี่สิบสามปีจากโปแลนด์ครับสิบสองพี่น้องภูเก็ต ครบเครื่องเรื่องมวยไทยจริงๆครับ แล้วหน้าอกนี่มีอักขระ เป็นของคนไทยด้วยครับไม่ใช่ศิลปะแม่ไม้มวยไทยแล้วครับ เครื่องรางของขลังบนหน้าอกของโปแลนด์เอาเจาะขาเจาะขาครับ สะดุ้งเหมือนกันเอาเร็ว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 ครับใครที่เชียร์พลังพล
เอาเลยครับเจอเลยครับพลังพลกว่าจะค้นเจอครับยกที่สามจะซ้ำได้ไหมครับนั่นเลยครับเตะจ่อเข้าไป ต้องก่อนนะครับออสการ์ซีเกิร์ตต้องระวังศอกด้วยครับระวังศอกของซีเกิร์ต
กรรมการจะเตือนครับแม่ต้นขา ขวานี่ต้องดึงกลับเลยครับอ่ะโปแลนด์โดนอีกแล้ว ที่เก่าเวลาใหม่ครับเอาอีกทีอีกทีเจาะไม่เจาะเจาะไม่เจาะอ่าไม่เจาะโดนแข้งไม่เจาะไม่เตะก่อนนี่โดนครับเดี๋ยวโดนครับอ้าวเจ็บแล้วนะครับโปแลนด์เจ็บแล้ว หน้าขามีปัญหาแล้ว ยางแตกไหม แถวถนนพระอาทิตย์มีร้านปะยางหรือเปล่า
เอาละครับต้องดูนะครับว่าลูกอึดใครจะอึดกว่ากันนั่นนะครับไล่เตะเลยครับพลังพล แต่ต้องลงทุนเลยครับออสการ์ซีเกิร์ตเริ่มมีหมัดสวนมา มีเข่า
ยืนไม่ติดเหมือนกันครับโปแลนด์ยืนไม่ติดเหมือนกันอ้าว
เอาละครับ
ลอยละล่องแล้วครับ เอาละครับ เกี่ยววางไม่วาง โอ้โหกลายเป็นคู่มวยมันอีกคู่หนึ่งครับ
เอาละครับเจาะแล้วครับพลังพล เดินหน้าเข้าไปครับเจาะอย่างเดียว แท่นเจาะไม่ต้องครับใช้ขาเจาะนี่แหละครับเอ้า
อ้าวโดนบาดครับเป๋เหมือนกันครับพลังพล โอ้โหคู่นี้ สุดๆไปเลยครับ น้ำเงินนั้นลูกศิษย์ของเก้าล้านเก้า เก้าล้านเลขเก้าวิชิตนะครับ สั่งโบกอย่างเดียวครับโอ้ยโดนหมัดครับ สุดเลยครับกรรมการยังให้โอกาสครับ เมาแป๊ดเหมือนกันครับพลังพล โอ้โห
แม่ ไปเร่งและแก๊สหมดซะอย่างนั้นครับทางด้านของพลังพล
ต้องบิดมาใช้น้ำมันแล้วครับเหมือนแท็กซี่ครับถ้าแก๊สหมดต้องเปลี่ยนมาใช้ระบบน้ำมันครับมีไหม มีไหมอีกสักก๊อกหนึ่ง
อ้าวโดนหมัดอีกครับออสการ์ซิเกิร์ตควบแทงเอาแล้วครับ อ้าวตัวเองเจ็บเองครับเตะเข้าตัวเองเจ็บครับ
แม่น่าจะมีปัญหานะครับข้อเท้าซ้ายของพลังพล ภาคสองมีหรือเปล่าครับคู่นี้เจอกันก็มันอีกแล้วครับ โอ้โหต่างคนต่างโดนต่างคนต่างมีอาการครบสามยกครับ สวมกอดเป็นเพื่อนกันครับได้หัวใจทั้งคู่ครับ แม่เดินขยโยกขยเยกครับ เท้าซ้ายขาซ้ายมีปัญหาครับพลังพล
นี่ครับชมภาพช้าครับ แรกๆมานี่โอ้โหดูครับ เจาะนี่แทบจะหลุดแล้วนะครับป้าบเข้าไปครับแข้งซ้ายเจาะไปที่ขาขวา
หันต้นขาลูกนี้ลอยละล่องล้มทั้งยืนครับแต่ว่าเจอขวาจิ้มเข้าไปสองหมัดนี่ครับ โอ้โหเซแทะๆเลยครับดูครับจิ้มครับ ต่อยแบบถูกวิธีครับเป็นเส้นตรงครับเต็มกระโดงคาง สุดบรรยายครับคู่นี้ ไปพบแมทธิวดีนครับมั่นใจนะครับ
Some non-stop action in fight number six. Please put your hands together for both of our fighters. What a fight! สำหรับคู่นี้นะคะไม่มีใครแตกนะฮะเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมเลยไม่ได้แจกเลยนะฮะ เรามาดูผลจากคณะกรรมการกันนะฮะว่าให้คะแนนกันอย่างไรบ้าง Ladies and gentlemen, after three exciting rounds of action, the winner is และผู้ชนะได้แก่มุมน้ำเงิน the blue corner. Congratulations to Oskar Siegert from Poland. ยินดีด้วยนะครับผม What a fight! Oscar ขออนุญาตสัมภาษณ์ผู้ชนะของเรา Oscar Oscar let's have a quick chat. I know you're tired, but how would you rate your fight this evening? Did it go according to plan?
The plan, the plan, plan was to punch strong with right punch, kick right, and go into clinch. I think I did it. My coach.
Say hi to all your fans here today.
Yes, thank you for all my fans. <sighs> They came here. Thank you very much.
Congratulations, I know you're tired. Good job, sir. Well done. นี่คือความมันของช่องแปดมวยไทยซูเปอร์แชมป์ของเรา มันสุดๆเลยนะฮะ คู่หกของเราและแน่นอนเรายังเหลืออีกหนึ่งคู่ นั่นคือคู่เอกของเรา แต่ว่าในช่วงนี้ขอเชิญทุกท่านชมข่าวในพระราชสำนักครับ